สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องจันจิราพารวยนะคะ ค่ะมื้อนี้แนวมื้อนี้นะคะ จันจิรากา อยู่ที่บ้านปู่จันเนาะค่ะเนาะกาสิมา ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่จันนะคะ เพราะว่า เอ่อบ่ได้ตามแนวทางปู่จันมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิมีแนวทางมาฝากพี่น้องนะคะ ค่ะ เขามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องจันจิล่าได้เฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปนะคะ ค่ะ เข้าไปหาปู่จันกันเลยค่ะ
เพิ่นว่า ก็บังเอิญเด้อคันว่าเจอน้ำแข็งพัดออกเลยจักเป็นจั่งใด
โอ้ยบาดนี้
เออ
คันเลาคูมา
อ่ะ
นะ ทางฟัง อ่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับไปเนาะ คร
สวัสดีสวัสดี
ับผม
สวัสดีปู่จันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีปู่จันทร์นะครับเนาะ
ครับ
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
ครับ โค้งสุดท้าย โค้งท้ายสุด
โค้งท้ายสุดโค้งสุดท้าย
ครับ
หลังจากที่คลิปแรกเราต่องวดกันไปแล้วเป็นเลขมักเนาะปู่เนาะ
แม่นครับผม
เป็นเลขมักนะครับผม
ครับ
รอบนี้ก็ มาตามนัด
แม่นครับ มาตามนัด ตามนัดกันไว้นั่นล่ะว่าทั่วไปเฒ่าแม่เลาก็โผล่มาอยู่เดะบาดนี้
อืม
มาแล้วเดะ
โอ้ เมื่อคืนวันพระ
แม่นครับ มาเมื่อคืนนี่ล่ะโผล่มาแล้ว
มื้ออื่นวันพระอืม
เมื่อคืนนี่แหละครับ วันพระใจฮีตล่ะเมื่อคืน
โอ
ค่ะแม่น้มื้ออื่นวันมื้อคืนวันพระแม่นมื้อ
ครับ ครับ เมื่อคืนนี้
ยาพงไพ่มันบ่ค่ะ
ครับ
โพเลยมื้อคืนวันพระ
เลาบ่ เลาบ่มาก็ไปลัดเอาก็ได้ตั่วยากหยังเนาะ เลาก้มงุบเงยงุบเงยเราไปนั่งลัดโลดตั่ว
อืม เออ
เออ
โอ๊ย สิไปไสรอดโลดแหล้ว อืม
<laughs> ไปดักเอาเลยใช่ไหมครับนี่
ครับไป ไปดักเอาเลย จังหวะที่เลากำลังหาอยู่หากินนั่นล่ะ
อื
โอ้แกหายไปไหนมาครับปู่นานนะครับ
ม
เลาจากสุเลาจำศีลครับ
อื
จำศีลอยู่ก็เพราะว่าถ้ามันเปลี่ยนนั่นไปคือว่านเลาน่ะมัน
ม
มัน มันตายลงไป มันยุบลงไปแล้วครับ
อืม
ครับ
ต้นมัน ลำมันน่ะ
ยาม
โอ
ยามแล้งเนาะ
ครั้บ เหลือแต่หัวทางใต้ จั่งว่าที่ว่าเหลือแต่หัวก็คือเอิ้นว่าจำศีลล่ะว่าต่อไป
ค่ะ
หน้าตัวนี้ก็หน่อเริ่มแทงขึ้นมาใหม่
ครับ
ครับ แล้วก็เริ่มออกมาโลดแล่นในฟิล์มนั่นล่ะ
อืม
เริ่มหาอยู่หากินใหม่
อืม
ยาพงไพ่
ว่านว่าน ว่านผีโพง
ครับ
ใช่ไหมว่านโพง
ว่าน ว่านผู้เฒ่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อืม
ครับ แต่มันหั้นเป็นว่านเขาเจ้าปลูกมาแต่หลายปีแล้วล่ะ จักว่าสิว่าจักปีมันโดนแล้วล่ะ
ครับ
คือเป็นหวานยาพงไพ่นี่เป็นหวานเนาะค่ะเนาะยามมื้อคืนจะออกแสงเนาะค่ะ
ครับ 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 ออกแสงหาอยู่หากินไปซั้นล่ะ ก็สิมื้อวันโกนแหน่วันพระแหน่นั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ เลาบ่มาเราก็ไปหาเลาเองตั่วบ่ยากเดะล่ะ
เมื่อคืนไปหาเลยใช่ไหมครับ
ครับเป็น ไปลัดเอาโลด
เป็นแสงวูบวาบวูบวาบนำหัวหายไปหน้าจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นครับ เห็นแสงแล้วปั๊บ อ่า เลาเคยมาทางนี้ไปทางนี้แหละ เราก็ย่างไปลัดโลดแหล้ว
อืมเพิ่นบ่เป็นอันตรายเป็นพิษเป็นภัย
บ่บ่นะครับ ส่วนหลายเลาสิย้านคนซ้ำ
อื
นึกว่าตำคนไม่
ม
บ่บ่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
เห็นแสงไฟคนนี่ ฮ้วย เลาไปแล้ว
อืม
เหลืองอาลาดแล้วบ่ได้ทันเลาดอก เลาไปไวคือหยังหนิ
อืม
อื
คันบ่
เลาก็ย้านคนคือกัน
แม่นครับ คันได้ยินเสียง
ลี้วับโลด
คันได้ยินเสียงหรือเห็นแสงไฟหม้องใดเราก็ เลาก็เยือกอาลาดคือกัน
อืม
คันนอกจากที่ว่าเลาสิบ่รู้เมียอีหลีเดะ ต้องย่องไปอีหลีคือจั่งผมย่องไปเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
จั่งสิได้เห็นกับเลาเดะ
จัดเอาเลย
จาดเลยล่ะครับ
อืม
เลาก็ ฮ้วย เลาก็เงอะพะงะไปพู้นแหล้ว
<laughs>
ตกใจวาบเลยเลาก็ดาย ไปไสบ่เป็นก็จำเป็นต้องได้ให้ตัวดีมาตั่ว
เออไม่พลาดเลยใช่ไหมครับปู่
บ่พลาดเลย
แล้วปู่จันเราเป็นไงครับ
เลาบ่ทันตะว่าจั่งใดครับ บ่ทันตะว่าจั่งใดอยู่
อืม
ก็คือผมใช้งานเลาหนักอยู่ช่วงที่ผ่านมา
เฮ็ดอิหยังเกาะค่ะแม่
อันใดครับ
เฮ็ดอิหยังเกาะค่ะแม่ อั่น สะเดาะเคราะห์เสริมดวง
ก็สะเดาะเคราะห์เสริมดอกเสริมดวงไปซั้นล่ะครับ เสียเคราะห์ต่อชะตาไปซั้น
ค่ะ
อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปซั้นล่ะครับ
ค่ะ เป็นความเชื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะปู่เนาะ
ครับเป็นความเชื่อ ครับ
อืม
เป็นกำลังใจต่างต่างนานาพอ
อืมเป็นกำลังใจ
มีทางได้พึ่งแหน่ว่าเถาะไป พึ่ง ที่พึ่งทางจิตใจล่ะว่าเถาะไป
เป็นที่พึ่งทางใจนะคะ
ครับ
ส่วนมากที่ปู่ไปขอแนวทางขออะไรส่วนมากจะขอกับปู่จันทร์
แม่นครับ
กับย่าพงไพร
แม่นครับ
แล้วคนอื่นๆอะไรแบบสิ่งอื่นๆเนี่ย
อืม
ก็
ได้ไปขอไหมครับ
บ่ บ่ครับ มีแต่จากเพิ่นอยากบอกเองเพิ่นจั่งสิมา
โอ
ครับ เป็นจั่งซั้น
้
คันสิไปขอนำ อั่น ตาปะขาวพัดของเลาพัดบ่เหลือเลาให้ ให้คนเบิดแล้วเว้ย
ที่ที่แกให้หมอลำนั่นแหละครับ
แม่นครับ เลาให้มาเบิดแล้ว เลาเหลือแต่หำเลาหั้นแหล้ว
<laughs>
แต่เลาหั้นมักหยอกเดะ คันเลาเหลือจักหน่อยก็สิไคอยู่เดะของเลา ของเลาหั้นบ่เหลืออิหยัง
อืม
ค่ะ
ครับ เป็นจั่งซั้น
ประมาณว่าให้จนหมดแล้ว
แม่นครับ เขาเจ้ามาล่อจนเบิดแล้ว
โอ้ โอ้
<chuckles> ครับ
ก็เลยต้องสงสัยต้องแบบนั่งสมาธิทำบุญใหม่อย่างนี้หรือเปล่าครับ
ก็ต้องสะสมบุญญาบารมีไปซั้นล่ะ
สะสมบุญใหม่เนาะ
แม่นครับ เพื่อที่สิมาแลกได้เดะ ก็ผู้เชื่อก็ฟังไว้
อืม
ผู้บ่เชื่อก็แล้วไปเด้อครับเด้อ ต้องใช้จักรยานในการรับชมเดะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
แม่นครับ วิจารณญาณในการรับชมล่ะว่าเถาะไป
ครับ
ผู้เชื่อก็ฟัง
ดู
ผู้บ่เชื่อก็ว่าฟังเรื่องตลกก็ได้ว่าเถาะ
อืมดูเพื่อความบันเทิง
แม่นครับ เป็นลักษณะนั้น
แต่เมื่อคืนวันพระปู่ก็ไปขอจากย่ามาแล้ว
แม่นครับ บ่ว่าแต่ขอธรรมดาไปลัดเอา ไปลัดจานเอาจี้นี่ล่ะ รอให้เลามาหาเลาบ่มาจักเที่ยเว้ย
อืมไปลัดทาง
เออ
ครับ เหลียวเห็นแสงเลาอยู่ไกลไกลพู้นแหล้ว โอ้ แม่นแล้วเด้อว่ะ สิน้อยอยู่ยาดยาดอยู่เนาะ ผมก็ย่างโค้งอ้อม อ้อมสวนป่าไป อันนี้มันมีโพนผมก็นั่งท่าอยู่ข้างโพนนั่นล่ะ เลาหากินไปแล้วก็งุบเงิงงุบเงิงเลาล่ะ ท่องย่าง
อืม
ท่องก้มท่องนั่งล่ะเลาก็ดาย ไปฮอดก็จาดเลาก็ดึงหงายหลังทวนแล้วเลาก็ดายตกใจอะ
เออ
เฮ้ย แม่ว่าแม่นผู้ใดเพิ่นว่า นั่นแหละเจ้าบ่ไปหาลูกหาเต้าเฮ็ดได้ซั้นดอก ท่าอยู่แต่โดนบ่ไปหาจักเที่ย
เออ
ว้าย ช่วงนี้แม่ยากเพิ่นว่า ยากอิหยังจั่งมาหากินอยู่จั่งซี้ซั้นดอก
อืม
ฮ้าย มีแนวยากอยู่แหมเพิ่นว่า
อ
อืม
มื้อนี้เจ้าสิยากสิง่ายก็ช่าง
ืม
ขอตัวไปดีไปแลกเงินแลกคำแหน่นะซั้นดอก ฮ้ายแม่นอยู่บ่เพิ่นว่า
อืม
เออ
ว่าแม่นมันก็ต้องแม่นเด้อว่าซั้นดอก เพราะว่าเพิ่นฮ้วยหลายคนอยู่ผู้ท่าเจ้าอยู่เดะแม่ซั้นดอก เอาเอาเลาว่าเอ้าเอาไปแลกเบิ่งเด้อว่าซั้นจักสิแม่นบ่แม่นเด้อเลาว่า
อ่า
แต่ว่าแม่เพิ่นว่าเห็นตัวนี้ล่ะว่าต่อไปก็สิไปแลกได้
ครับ
ผมเลยถามว่าตัวใดซั้นดอกเอามาว่ามาเด้อซั้นดอกเลาว่าหกเก้าเลาว่าหกเก้าเก้าหกเด้อว่าซั้น
หกเก้าเก้าหก
อื ม
แม่นครับเลาว่า
โอ้
ตัวใดก็หกเก้าเก้าหก
เลขงามเนาะ
โอ้เอ้า
ครับ เลาว่า
ตรงกันเลยนี่ รอบแรก
หก
ครับ
ก็
เก้าเก้าหก
รอบแรกก็หกเก้าหนึ่ง
ครับหกเก้าเก้าหกเลาว่า
เก้าเก้าหก
อืม
แต่ว่าคันถามผมตามที่เคยเป็นมันอาจสิปี้นหัวปี้นหางก็ได้เด้อของเรา
กลับหัวกลับหางไว้เด้อ
อืม
เก้าเก้าบ่จ้ะ
ครับ
เป็นตัวใดคะ
หกหกเก้าเก้า
เก้าเก้าหกหกไปซั้นแหล้ว
หกหกเก้าเก้านะปู่เนาะ
เก้าเก้า
แม่นครับ ของเรามักเป็นซั้นเดะ
อืม
อืม
เก้าหกกับเก้าเนาะเก้าตัวซ้ำเก้าสองตัว
ครับ เป็นจั่งซั้น
โอ้วันนี้มาเก้าเหมือนเดิมนะปู่เนาะ
ครับ
มันก็ว่าสิมาเบิดปีมันได้รักเก่าเบิ่งแสนออกได้รักเก่าในปีนี้เนาะ
ครับเลาว่า
แก แกบอกแค่สองตัวเหรอครับปู่
อืม
ครับเลาบอกเท่านี้ล่ะ เลาว่าแม่เห็นมามีแต่เท่านี้ล่ะซั้นเอาไปแลกเบิ่งเด้อซั้นเลาว่า
อื
หกเก้าเก้าหก
อืม
ม
นี่ล่ะฮ้วยคันถามแม่แม่ก็ว่าอยากอยากเป็นไปได้หลายอยู่นั่นแหล้วเลาว่าคันแม่นตามที่เลาเว้าอีหลีอีหลอคือเลาว่า
เออ
อืม
ถามแม่นี่ฮ้วยแม่ว่าเพิ่นบ่พลาดเลาว่า
แต่อย่าลืมนะ เลขปูเนี่ยมันชอบไปธนาคารนะ
<laughs>
อ่าเอฟซี
ค่ะไปธนาคารได้
คอมเมนต์มาอยู่นะครับ
แม่นอยู่ดอก
เออชอบชอบไปฝากธนาคารอ่ะนะ
ไป
คันมื้อเที่ยวนี้บ่แม่นสัญจรอยู่บ่หรือจั่งใด
อิหยัง
สัญจรครับ
โอ้ยคันสัญจรบ่ไปดอกติธนาคาร
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วครับ เออมันชอบไป
อันนี้ก็
<laughs> ครับ
นะครับผม
ผู้ใดอันซื้อสลากธนาคารก็ลองเบิ่งเนาะเผื่อมา
เพราะว่าคันคันถามผมนี่คันว่าบ่สัญจรนี่ฮ้วยผมว่าไปธนาคารแน่นอนเลยแหล้ว
อ
แต่ว่าคันืสัญจรนี่โอกาสที่สิมา
ม
อ่า ของใหญ่เราก็อาจสิเป็นไปได้อยู่
ครับ
อืม
ครับ เป็นจั่งซั้น
มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับ เลขปู่ชอบไปธนาคาร ชอบไปฝากเงินนะนะ
แม่นอยู่
<laughs> ต้องไปฝากเงิน
มาไปฝากเงินเพิ่นย้านบ่ฮอด
ครับ
ย้านบ่ฮอดธนาคารไปฝากไว้ให้ก่อน
เก้าเก้า หกเก้า
ครับ หกเก้าเก้าหกเลาว่า
อืม
คันถามแม่แม่มั่นใจบ่ซั้นฮ้วยคันถามแม่เลาว่าแม่นบ่พลาดว่าซั้น แต่ว่านั่นความเลาว่าดอกว่า
โอ้
แต่คันถามผมก็ฮ้วยเอาพอฟังนั่นล่ะ
ครับ
อืม
ครับ ทุกอย่างมันเป็นไปได้เบิดเดะ แนวมันบ่มีฮากเนาะ
ครับ
ครับ ให้เป็นแนวทางไป
เป็นความเชื่อเนาะปู่เนาะ
เก้านี่ล่างเนาะปูเนาะ
ครับแนวทาง
หกเก้า เม็ดเดียวหกเก้าเนี่ยนะครับ
แม่นครับ คือจั่งผมว่าเคยว่านั่นล่ะ คันมักก็จั่งเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่ง
ครับ
คันบ่มักก็หยุมหยุมดีดีฟาดเข้าป่าโลดนั่นล่ะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นแนวทางเนาะค่ะปูเนาะ
ครับเป็นแนวทางบ่ได้บังคับให้ผู้ใดเชื่อเด้อแนวหมู่นี้ครับ พิจารณาเบิ่งเอา
หกเก้าเก้าหกนี่ยาโป้งไพ่
แม่นครับ
เพิ่นให้เม็ดเดียว
แม่นครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวแค้นๆนี่ล่ะว่าทั่วไปแต่
ค่ะ แต่ว่าปูพุ่มปูจันนี่บ่ได้ขอเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ เพิ่น เพิ่นมันตะมาครับ เพิ่นตะว่าจั่งใด
อืม
เป็นจั่งซั้นครับ
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้
ครับพิจารณาเบิ่งเอา
อ
อันนี้ไปลัด
กะ
ลัดเอาเลาจากฮีตเดะนี่ เลากำลังงุบเงิงงุบเงิงอยู่ว่ะ
เออ โอ
คือ
้
ปู่ไปนั่งอยู่ในป่ากลางคืนดอนกำบ่
อันนี้มื้อคืนก็นั่งอยู่ในพู้นล่ะ แต่ว่าเหลียวเห็นแสงเลาอยู่ข้างนอกหั้นนะ
อืม
ครับ
โอ้สิเป็นแสงไฟแสงหวาน
ครับ เห็นแสงเลา อ่า เลาเคยเที่ยวไปทางเส้นนั้นผมเลยย่างไปลัดอยู่ข้างฟากอ้อมป่าไปหน่อยหนึ่งมันสิมีโพนมานั่งอยู่ข้างโพนลัดเลาเลยแหล้ว
อืม ขนลุก
อื
แสงเลาก็งุบเงิงงุบเงิงมาเรื่อยเรื่อยล่ะ
ม ครับ
จัดเฮ็ดหยังเฒ่าแม่ซั้นหงายหลังทวนเลย
ตกตก
เรา
ตกใจ
มัน
ตกใจเพราะเรา
โอ้ตกใจ
ตกใจ
เนาะ
แสงหายเลยเด้อ
เออ
ตกใจนี่แสงหายปั๊บโลดแหม
อืม
โอ้ ซั้นดอกเพิ่นตกใจก็เป็นตั่วนี่ว่ะ
อื
ไปจาดเพิ่นเนาะ
ม
ยึกบ่ได้หงายหลังทวนโลด ฮ้าย แม่ว่าแม่นไผเพิ่นว่า
ครับ
ฮ้าย จักแหล้วท่าให้เฒ่าแม่ไปหาบ่ไปจักเที่ยเว้ยซั้นดอก มาลัดเอาแล้วบาดนี้ว่ะ
อืม
แม่
ได้จังๆเลย
แม่นครับ
อ่าโค้งสุดท้าย
ว่าให้เอาตัวนี้เด้อซั้น ถามแม่แม่มั่นใจอยู่ว่าซั้น
พิจารณาดูเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมืออื่นกับมือโศกมือหมาน
ครับ
ชมเพื่อความบันเทิงนะคะชอบจังตามบ่มักกะผ่านโค้งสุดท้ายปู่จันทร์นะคะ
แม่นครับ ครับ
ขอให้มานะปู่เนาะ
แม่นครับผม
ให้ปู่โชว์
ปูโซ่ไว้แน่ค่ะบาทนี้มากะสีมันกันทั่วประเทศนะคะโอ้หลักเก่าอ่อนตอนพี่น้อง
ครับ อาครับผม
สวยๆครับ
ครับ
เก้าสองหนึ่งปีนหัวกับหกเก้าหนึ่งเนาะแต่ที่แรกแล้วก็เก้าหนึ่งเก้าสองสองหนึ่งบานี้ย่าพงไพ่นี่วงกลมมาให้เนาะค่ะเน้นฟันมาเลยหกเก้าเก้าหก
ครับ แม่นครับ
เก้าเก้านี่คือตัวร่องว่าว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
ครับเลาเลามักเป็นเดะ มักปิ้นหัวปิ้นหางเดะก็เลยเลยปิ้นไว้ให้พร้อมโลด
มักปีนหัวปีนหาง
อืม
อืม
คันตามที่เลาว่าเลาก็ว่าเลามั่นใจอยู่นั่นล่ะว่าทั่วไป
แม่นอยู่เด้
แต่คันถามผมก็ เอ่อ ฟังไว้ซื่อซื่อนี่ล่ะไป
ครับ
มักจั่งตาม
ค่ะ
มานิดนึงนะครับปู่
ครับ
โอเค
คันบ่มักก็ฟาดถิ้มเข้าป่าคือจั่งผมว่านั่นล่ะ
ครับปู่จันทร์นะครับ
ครับ
ชอบไปธนาคารนะครับ <laughs> ระวังให้ดีนะฮะตอนนี้
<laughs> ครับระวังให้ดี เลา เฒ่าแม่เลามักไปธนาคารจักเป็นหยังบุกับธนาคาร
เออชอบ เป็นอะไรกับธนาคารไม่รู้ยาผงพายเนี่ย
ครับ คันเลาให้มายามใดมักแวแต่ธนาคารซื่อซื่อนี่
นะครับเออ
วันนี้แว่รัฐบาลเด้อบัดนี้บัดนี้ให้ย่าแว่รัฐบาลแหน่ <laughs> แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ครับ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ ครับ เว้าปานกันฟังไปซั้นล่ะครับ ห่าเที่ยถูกตัวมักไป
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ครับผม
โค้งสุดท้าย
ครับผม อา ครับอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
จั่งซั้นเด้อบัดนี้ ครับผม